อ้าวคุณแม่คุณเจ้ารู้สึกร้อนผิดปกติมากเลยนะคะ ในช่วงฮอตสตาร์ช่วงนี้นะคะรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงงานผ้าห่มมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ได้อยู่ข้างๆผู้ชายที่อบอุ่นมากที่สุดในโลกใบนี้เลยนะนั่นก็คือพี่โต๋ศักดิ์สิทธิ์ติ่งสุขสมเลยสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขินเลย
นี่ผู้ชายอบอุ่นอุ้ยหมิวหน้าแดงจริงอะ
พี่พี่เขินเลยครับ
โอเคพี่โตค่ะ
อ่ะ
ครับ
ทักทายแฟนคลับทางบ้านหน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่อ่าแล้วก็สวัสดีชาวป๊อปทั่วประเทศครับไม่ได้เจอกันนานเลยกลับมาครั้งนี้มีอัลบั้มใหม่มีเพลงใหม่มาฝากครับ
นี่ไม่ได้เจอกันนานถึงสองปีเต็มๆ
อืม
อืม
ใช่
หายไปไหนมาคะ
ครับพี่อืมก็ ไปอยู่ไต้หวันมาครับแล้วก็ชุดที่แล้วเนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ยตอน Where Is Love เนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสมาโปรโมทสักเท่าไหร่
อ่า
ชุดนี้เนี่ยมีโอกาสมาโปรโมทเต็มๆก็เลยรับรองว่าได้เจอกันแน่นอนครับผมมาเจอกันที่ป๊อปก่อนแล้วเดี๋ยวปีนี้เนี่ยน่าจะได้ทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วประเทศแล้วน่าจะได้เจอกัน
ค่ะ ว้าว
อืม
นี่ทักทายเป็นภาษาจีนนิดนึงได้ไหม
ได้เลยค่ะจัด
ได้ครับก็
ได้อยู่แล้ว
ไปเลย
大家好啊，好久不见啊
ฮะอะไรจูจู
ไม่ใช่好久不见
อ่า
น้องน้องแอมครับ ครับ
โอเคโอ้ไปไม่เป็นเลยอะ
น้องแอมครับ
อันนี้เป็นแบบว่าการทักทายเบื้องต้น
ครับผม
นิดนึงนิดนึง
แบบว่าผมชื่อโต
好久不见แปลว่าไม่ได้เจอตั้ง
อ๋
อื
นานเออ 好久
อ
ม
อืม
เหมือนกับว่าวัสเมียนอะไรอย่าง
อย่างนี้นี่เอง
อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นใช่
งี้สไตล์นั้นนะคะ
เกี่ยวอะไรกับวัสมี
ก็เป็นแบบเป็นไงบ้างอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่โต
พี่รู้ว่าน้องหมิวเขาเป็นน้องน้องสาวของพี่มาร์คใช่ไหม
ใครคะ
ใช่
อ๋อ
พี่มาร์คอะค่ะ
ครับเอาข้ามครับข้ามครับป่าครับ
ข้ามไปนะคะดีกว่า
เอากลับมาคุยเรื่องเพลงดีกว่า
อ่ะคุยเรื่องเพลงดีกว่าคอนเซปต์ในอัลบั้มนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
แตกต่างจากอัลบั้มเดิมไหมเป็นยังไงคะ
ครับผม คอนเซปต์อัลบั้มนี้นะครับก็ คอนเซปต์อัลบั้มนี้จริงๆแล้วไม่มันไม่มีคอนเซปต์ทำอัลบั้มนี้ก็คือเป็นอะไรที่สบายๆและเป็นตัวเราณเวลานี้นะครับชุดที่แล้วอาจจะออกร็อกๆหน่อยชุดนี้เนี่ยจะสบายๆหน่อยก็จะเป็นอะไรที่
อืม ค่ะ อืม
ค่อนข้างเอ่อ ก็จะเป็นกลิ่นความเป็นป๊อปเหมือนเดิมแหละแต่ก็จะมีความเป็นสนุกสนานขึ้นมาหน่อยแต่มีเปียโนแน่นอนเหมือนเดิม
อือฮึ อ่า
นี่นะคะเพราะว่าเปียโนก็อยู่ข้างๆเราเลยแบบ
ถูก
ใช่แบบ
ว่า
ต้อง
ว่าเป็นภาพพี่โตอ่ะจะต้องเป็นภาพแบบพี่โตแบกเปียโนใส่เป็นเป้อยู่
ยกใหม่
ขอบคุณ
เดี๋ยวๆแบกเลยเหรอ
อะไรอย่างนั้น คือแบบว่าจะต้องนึกถึงไงต้องมาคู่กันเป็นของคู่กันอะไรอย่างนี้
ใหญ่ไปไหม อ๋ออะไรอย่างนี้เรา
โอเคครับผม
อืม
ว่าลากไปยังน่ารักกว่า
เอาก็นิดนึงเวลาเวลาเรามา
อืม
เขาเรียกว่าเรามาโชว์มาที่ป๊อปนะครับถึงแม้เราขนาดเรามาที่ป๊อปนะครับเรายังต้องเอาเปียโนมาด้วยคือดูเพื่อความพิเศษเพื่อความเล่นเปียโนให้กับ
ค่ะ
ทุกคนฟังฉันเนี่ย เพลินไม่ได้เล่นกีตาร์ถ้ากีตาร์ก็ง่ายไง
อ๋
อืม
แล้วให้เปลี่ยนเครื่องดนตรีก็ยากกว่าไงฉะนั้นเนี่ยแบกเปียโนง่ายกว่า
อ ค่ะ นี
นี่
วันนี้ก็เลยมาเอาใจแฟนชาวป๊อปของเราเป็นพิเศษ
่
ครับผม
เพราะฉะนั้นมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดค่ะกับเพลงกั๊ก
ครับ ใช่แล้ว
อืม
สาเหตุที่มาที่ไปเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับ เพลงกั๊กเหรอครับเพลงกั๊กเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะจริงๆแล้วแต่งเพลงกับพี่บอยโกสิยพงษ์อยู่เป็นเพลงโฆษณากลางคืนนะ
ค่ะ อืม
แล้วพี่ก็เล่นจังหวะนี้ขึ้นมาจังหวะตึ๊บจังหวะเพลงกั๊กนี่แหละแล้วพี่บอยก็ร้องขึ้นมาเป็นตื้อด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 ื้อตลอดตื้อดื้อดื้อดื้อตลอด
ค่ะ
อืม
พี่บอยเลยบอกว่ามีคำอะไรบ้างที่มันลงท้ายด้วยตลอด
ค่ะ
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อผมนึกถึงคำนี้เลยครับเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนถามเพื่อนเฮ้ยยังคุยกับคนนั้นอยู่หรือเปล่าเพื่อนก็ต้องบอกว่าแม่งกั๊กกูตลอดเลยว่ะ
เฮ้
เอ
อา
ยป่ระสบการณ์ตรงปะคะ
อ
พี่ว่าแอมกับมิวอาจจะไม่เข้าใจครับเพราะว่าแอมกับมิวจะมีแต่ไปกั๊กเขามากกว่า
ทำไมคะ
เอ้
ไม่ใช่แล้ว
ย
<laughs> เดี๋ยวค่ะเขากันกลางรายการซะอย่างนั้น
เออครับ ก็พี่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ของชีวิตรักชีวิตรักเออ
ค่ะ ชีวิตรักของวัยรุ่น
ชีวิตรักวัยรุ่นทั่วไปนะพี่เพลิน
อืม
อ่า
พูดน้อยเป็นพี่มาร์ค
เผอิญไหม
พี่มาร์ค
เผอิญพี่พี่โตเวียนเพรีย
เออพี่พี่มาร์คคิน
อ๋อโอเคอ๋อหนูรู้แล้วพี่มาร์คของ daddy นี่เอง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อืม
daddy เพิ่งกลับไป United States of America พอ
<laughs>
ครับครับ
โอเคก็เลยได้คำว่ากั๊กขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
ครับผมนะครับว่ากั๊กขึ้นมาก็เลยเป็นพี่เลยกลายเป็นศิลปินชายที่มีชื่อเพลงแปลกๆพยางค์เดียวเช่นกั๊ก
อืม
มั้ง
มั้ง
คือชื่อมันทำให้อยากฟังว่าแบบเอ๊ะอะไรของแบบ
เออเออ
เอออะไรของโตนะ
อะไรอะไรของเขาเนี่ยเออพี่กำลังพี่กำลังจะพูดว่าอะไรของอืมแต่
อืม อา
เออ่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าโอเคอ่ะแล้วได้ข่าวว่าเขาเรียกว่าได้รวบรวมเอาแบบว่าไป
อืม
research ทำการวิจัยของเขาเรียกว่าจากเพื่อนๆใน Facebook
ใช่เลย คือ พอพี่บอกว่ากั๊กเนี่ยพี่บอยไม่เข้าใจพี่บอยบอกว่าแปลว่าอะไรครับพี่บอกว่าคำว่ากั๊กมันก็แปลว่าเหมือนกับรักไม่รักแต่ก็ไม่ปล่อยให้ไป
อืม
อ๋อ
ครับอ่าไม่รู้เหมือนกันพี่เราก็เลยโพสต์ในหน้าแฟนเพจของ
ค่ะ
ค่ะ
พี่แล้วก็ของพี่บอยเองในวันนั้นนะครับบอกว่าใครที่เคยมีประสบการณ์การโดนกั๊กเนี่ยช่วยมาเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ก็ทั้งใน Twitter Facebook พี่โตวันนั้นก็ถล่มทลาย
ใช่คืนนั้นมันจะมีคืนหนึ่ง คนมาเม้นเป็นแบบเจ็ดแปดร้อยคอมเมนต์นะครับแล้วเม้นบางเม้นก็จะเป็นเม้นยาวๆเลยนะแบบคงระบายความในใจเขาคงเก็บกดมากกับการโดนกักเยอะ
เยอะมาก
อ่
เหมือนแบบ
เขาก็เลย
า
Club Friday
มาเขียนแล้ว เออแล้วใช่แล้วมาเขียนคนละค่ายครับคนละค่ายครับครับผม
เป็นเรื่องเป็นราวมาก อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฮะแต้วแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็เขาก็เขาก็มาเขียนระบายความในใจว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลยหยิบคำต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในเพลงมันจะมี
ค่ะ อืม
อืม
คำโดนบางคนเขียนขึ้นมาเนี่ยประโยคเนื้อเนื้อบางประโยคเนี่ยมาจากมาจากที่เขาเขียนเลยนะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อืม
เขาเขียนมาบอกว่าตอนอยากจะเจอเธอก็เรียกหาแต่พอจะลาเธอไม่เคยจะบอกฉัน
เออ
ใช่เลยอ่ะ
เฉียบคมอ่ะจริงๆอ่ะ
ถูกที่สุดอ่ะ
อย่ามา สองคนนี้มีแต่ไปกักเขาอย่ามาเลยอย่า
ไม่ใช่แล้ว
พี่รู้
เดี๋ยวเอออ่ะรู้ที่มาของเพลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือตรงตัวเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ฮะ ครับ ตรงตัวนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ของคือจริงๆแล้วมันเป็นเพลงแอบรักเป็นเพลงบอกรักนะครับ
อืม
อืม
จริงๆแล้วพี่ว่าการโดนกักมันก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะ
จริงเหรอพี่โต
ดีกว่าเขาเขาก็เห็นเราในสายตาป่ะ
เอ้า ดีกว่าไม่สนใจป่ะ
เอ
เออเออ get get
อ่าถูกป่ะ
อ
แบบว่าคลุมเครืออย่างนั้น
นี่ไม่อาจ เออคือแบบการที่เขากักเราก็แปลว่าเขาก็ต้องเก็บไว้ถ้าเขาไม่ชอบนั่นแหละเขาคงขับสายไล่ส่งเราไปแล้ว
อ่า อ
อื
ื
มเพราะว่าเราควรมี
ม
ใช่
ใจ
เขาก็เลย
จริง
นิดนึง
กักไว้ครับผม
อื
ซะ
อืม
ม
หน่อยอ่ะแล้วพี่โตได้มีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ด้วยไหมคะ
ครับผมเพลงนี้ก็จะดูแลในเรื่องเอ่อทำนองครับผมแล้วก็ตอนเรียบเรียงเนี่ยพี่ทำตอนแรกจริงๆแล้วดนตรีเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพี่ก็เลยเอ่อพี่อยากได้อะไรใหม่ๆแล้วอยาก
อืม
อืม
ค่ะ
ได้กลิ่นดนตรีใหม่ๆก็เลยไปให้พี่ฟั่นโกมลซึ่งพี่ฟั่นเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ของ
ค่ะ
Scrub
ค่ะ
ของยี่สิบห้า
อ๋อ
Hour อะไรเนี่ยพี่
ค่ะ
อืม
ฟั่นก็มาช่วยเติมสีสันดนตรีให้มันสนุกขึ้นให้มันเปลี่ยนไป
อืม
ก็จะฟังรู้เลยว่าเฮ้ยดนตรีมันเปลี่ยนไปนะปกติดนตรี
อืม ดูแบบมีสีสันขึ้นเนาะ
ของใช่ของพี่จะไม่ใช่เป็นอย่างนี้ของพี่จะแบบขึ้นเปียโนขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
จะหวานหวานขึ้นมา
อันนี้ อืม
อืม <laughs> ไม่ใช่เหรอใช่สิใช่
อื ม
เหรอโอเค
สิคะ
คราวนี้แบบว่า
<laughs> หวานเลยเหรอโอเคเขิน
มีการนำเอาอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาผสมด้วย
ใช่มีคำมีมีแบบพวก synth มีอะไรคือเราก็เลยเปลี่ยนเลยอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงคือมีตั้งแต่ประโยคแรกเลยปกติแล้วเพลงพี่ต้องขึ้นด้วยเปียโน
ค่ะ
อ่า
อันนี้เปลี่ยนเลยอันนี้เอาเสียงร้องขึ้นก่อนแล้วเสียงร้องอย่างเดียวไม่พอเป็นเสียงร้องที่มันเหมือนกับแบบ
อืม ปรับนิดนึงใช่ป่ะ
อิเล็กทรอนิกส์เออสังเคราะห์หมดแล้วแล้วก็ทำ
เออรู้สึกแบบ
auto-tune ให้เหมือนกับ เพลงอะไรเมื่อกี้เบรกที่แล้วพี่ฟังอยู่อะไรเพลงแบบเพลงของชาวเกา
เพลงอะไรคะ ชาวเกา
เกาหลี
เอ่อ
เกาเกาหลี
ค่ะ เมื่อกี้
แคนดี้มาเฟีย
อ๋อแคนดี้
เออ
ป่ะ
มาเฟียไม่ใช่
คือแบบจะมีเสียงแบบเหมือนกับไป auto-tune บวกกับ
คลิ
อ๋อ
อะไรอยู่เออจะแบบมีแบบคือ
เช่อืม ไอ้แบบ
เออ
อย่างนั้น
เอออะไรอย่างนั้นนะอืม
อะไรอย่างนั้นโอเค
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
สังเคราะห์สังเคราะห์โอเค
อย่างนั้นแหละ
อะไรโอเค
เกือบเหมือนละเกือบเหมือนละ
ตลกกับพี่โตโอเค
อ่ะว่าแต่ว่าสำหรับเพลง
นะครับ
อืม
นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีพี่ฟันเข้ามาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็พี่บอยช่วยแต่งแล้วก็พี่ไก่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ใช่ ใช่แล้ว พี่ไก่ก็ช่วยดูแลเรื่องอ่าการร้องครับผมว่าจะร้องยังไงเพราะว่าเพลงนี้มันก็จะแตกต่างจากเพลงอื่นปกติเพลงเราจะมีแต่เพลงรักคือบอกรักเลย
อืม ค่ะ
อืม
เพลงนี้มันแอบรักแหละแต่มันจะเหมือนกับค่อนข้างจะซ่อนความขี้เล่นความกวนๆนิดนึงไว้ว่าแบบ
อืม
เออไม่รักก็
รักแบบแย่ๆ
คือแบบพอจะไปก็ไม่ให้ไปแต่พอกลับมาก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ
อะไรอย่างนี้
แบบว่าพ่อแง่
ก็ก็
อ๋อ
แม่งอนงี้
เออ
จูบเย้ยจันจริงหรือจริงสิอย่างงี้ป่ะ
โอ้เก่า รู้จักไหมพี่โต
จูบ
จูบเย้ยจันทร์
พี่เกิดไม่ทันในจูบเย้ยจันทร์
จริง จริงโอ้ตายละหนูยังร้องได้เลยอ่ะ
พี่เกิดไม่ทันในคือจูบจูบ
ไอ้เจอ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 
จูบเย้ยจันทร์คืออะไร
เพลงคู่สมัย
เพอิญตอนเพลง
เอ
โบราณ
เพอิญตอนเพลงนี้ออกออกมาเพอิญ
อเป็นอย่างนี้
daddy พี่เขากลับไป United States พอครับ
เออ
อาวกกลับมาวกกลับมาหน่อย
ครับครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าได้ศิลปินหลาย ๆ คนมาร่วมสร้างสีสันในเพลงนี้ด้วยเป็นใครอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม พัดคราวนี้มาอยู่ใน part ดนตรีแล้วก็พออัดกันเนี่ยกลองเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากคุณพี่จุวง Abuse the Youth นะครับอัดให้กีตาร์เนี่ยชัดเจนมากกีตาร์จะเป็นลายเซ็นชัดเจนมากของคนนี้เพราะว่าไหนๆแล้วเราเอาโปรดิวเซอร์ของ
ค่ะ
Scrubb มาเราก็เลยขอให้พี่บอล Scrubb มาอัดกีตาร์ให้
อ
ว้าว
ืม
ใช้ก็จะเป็น sound ของเขาเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นชุดนี้ก็จะมีสีสันที่มันแบบ ค่อนข้างเยอะแยะมากมายไปหมดครับผมผมว่าพี่ชอบนะเพราะว่ามัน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 เปลี่ยนดี
อืม
ค่ะ
ปกติ มันจะเพลงพี่มันจะเป็นมันจะฟังแล้วเป็นเพลงพี่เหลือเกินอ่ะ
อืม
อ่า
เออชุดนี้มันเลยแบบเฮ้ยใช่หรือไม่ใช่ที่มันมีนู่นมีนี่เข้ามาด้วยอะไร
ค่ะ
อือฮึ
เงี้ยครับผม
ก็ให้มันดูแบบว่าสนุกสนานมากขึ้นเนาะ
ชอบ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรเงี้ยคือ
อืม
เป็นชุดชุดที่หลายแล้วชุดที่สี่แล้วอะแล้วก็ออกอัลบั้มบรรเลงอีกกลายเป็นชุดที่เก้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
เยอะแล้วฉะนั้นเราอยากจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนทุกๆทุกๆอัลบั้มก็ได้มีอะไรใหม่ๆบ้าง
ค่ะ
อืม เชื่อเลยอ่ะอัลบั้มหน้าแน่นอน
อืม
พี่โตร็อกคงคอย
อะอะไรนะ
พี่โตรู้จักไหมนกคองคอย เป็นเพลงอีสาน
พี่
กลับกลับไปทำการบ้านหาฟัง
พี่ต้องพูดถึงไหมว่าเพอิญตอนเพลงนี้ออก daddy พี่พาไปพี่ พี่ไม่รู้จักเลยคืออะไรอะ
เออ เดี๋ยวต้องกลับกลับไปฟังกลับไปฟัง
เป็นแบบมันๆแบบเซิ้งๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋อไอยพี่โต
พี่เต๋อพี่เต๋อนั่นน้องเขา
น้องไม่ต้อง น้องน้องน้องหมิวเป็นคนฟังเพลงเยอะนะครับ
ใช่ใช่ขอบคุณค่ะ
เออ
ครับชมคำชมครับ
อ่ะมาพูดถึงมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่าค่ะเพลงนี้พี่โตบอกว่ามี
ครับ ครับ
acting ที่เปลี่ยนแปลงไปสังเกตได้จากสีหน้าและอารมณ์ในเพลงชัดเจนมาก
อืม
เอาทำไมอ่ะ
เอาน่ารักไงโอเคอยู่ค่ะ
ขอบอ๋อแม่
เอออ้าวต่อเลยค่ะว่า เอ็ม วีเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคเอ็ม วี เอ็ม วี ครับ เอ็ม วีก็ปกติแล้ว
ค่ะ
เอ็ม วี ก็จะมีแค่ปกติเราจะเป็นผมมานั่งเล่นเปียโนแล้วก็จบ
ค่ะ
อืม
แต่ เอ็ม วี ตัวเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่มันมากขึ้นเช่น
อืม
ก็จะมีการ acting หน่อยมีการแบบโดนเชือกมัดบ้างมีอะไรคือเราต้องการ
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนไป ที่สำคัญเลยคือ เอ็ม วี ตัวเนี้ยเราใช้เทคนิคที่เราถ่ายเขาเรียกว่า stop motion
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็น
อืม
เอ็ม วี เนี่ยเป็น slow motion ใช่ไหมก็คือเขาเวลาเขาถ่ายเขาจะ
อืม
speed ตอนถ่ายเร็วๆ
ค่ะ
แล้วพอ slow ภาพลงมาเนี่ยปากจะตรงแต่ตัวจะช้าๆจะเดินช้าๆอะไรเงี้ย
อื ม
อันนี้เรากลับกัน
ค่ะ
ค่ะ
เราถ่ายช้าแล้วก็ speed ภาพเร็ว
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยปากจะตรง
ค่ะ
แต่ตัวจะจะผิดธรรมชาติหน่อยครับ
อ๋
จะเร็วขึ้น
ครับเหมือน
อ
ก็คือจะตบมืออะไรมันจะกระพริบตาคือพี่ไม่ได้เป็นโรคสายตาทางอะไรอย่างอย่างใดนะครับคือถ้าดูใน
ค่ะ
เอ็ม วี ได้เห็นกระพริบตาเร็วผิดปกติเนี่ยคือ
อืม
มันเป็นเทคนิคของภาพมันเลยจะกระ
อืม
อ๋อ
พริบตาเร็วตบมือเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเร็วไปหมดแต่ปากตรงครับ
อ๋อแต่ว่าผมสงสัยเสียงผู้หญิงที่ฮัลโหล
อ่า
นั่นมิวสิกวิดีโอค่ะเสียงใครอะคะ
อ่า ฮัลโหลเลยเหรอ
ฮัลโหล
อ๋อครับผมก็ เปิดช่องสามดูตอนเช้าๆเลยครับ
ไอ้เจ้ จริงๆอ่ะให้หมิวว่าไปพูดก็ได้นะหมิว
อ่า
เซิร์ฟ one two three
โหย
พี่ไม่ทราบว่าตอนเด็กๆมามี่ของน้องหมิวพาไป the United States of America
โอเคนะ
นี่แหละเขาจะ
ครับ
ใช้ได้ป่ะพี่โต
มีความ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
อืม
พรรษาอืม
ใช้ได้ครับ ก็จะดูเด็กลงมานิดนึงครับ
อืม ได้
อืม
<laughs> แล้วเป็นยังไงคะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดู
อืม
ของของเสียงนี่หรือว่าของเพลงครับ
ของของเพลงอ่ะเจ๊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 เข้าเรื่องเองตลอด
ของเสียงเนี่ย
อ่ะ
ครับ
ของเพลงค่ะ
โอเคเล่นเอง
หายเขินได้แล้ว
เล่นเองเลยอะไรก็สำหรับเพลงนี้แหละครับก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็ได้รับ
ค่ะค่ะ
การตอบรับที่อบอุ่นมากขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าหายไปนานเลยแล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็หลายคนชอบ
อืม
สไตล์ใหม่นะมั้งน่าจะเป็นแบบ สนุกขึ้นดูขี้เล่นขึ้นดูคือชอบอาจจะเป็นชอบ
อืม
character แล้วด้วยเมื่อก่อนอะถ้าถ้าเมื่อก่อนใครได้ชาวป๊อปน่าจะรู้ดีเมื่อก่อนมาเนี่ยจะ ถามคำตอบค
อ่า
อื
ำจะพูดน้อยกว่านี้ครับ
ม
ค่ะ
ตอนนี้อาจอยู่วงการมานานขึ้นมันก็จะอาจความด้านมันอาจจะมากขึ้นนิดหนึ่งก็เลย
อืม
เขาเรียกว่าความเคยชิน
ทำให้ ความชินโอเคขอโทษครับ
อืม
โอเค
เทิร์นภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
แม่ อ๋อเพราะว่า daddy
ตอน daddy ไม่เลิกครับ
อ่ะ
เออ
ครับผมก็เลยกล้าคุยกล้าเล่นมากขึ้นครับ
อืม
ค่ะ
ผมมันก็เลยน่าจะสนุกขึ้นแล้วก็มันก็เลยถูกสื่อออกมาผ่านทางเพลงด้วยอืม
อืม อืมอย่างนี้พี่โตค่ะถ้าหากว่าพี่โตโดนกักแบบเนี้ย
ครับ ครับ
พี่โตจะทำยังไงคะ
อืม
ถ้าพี่โดนกักนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
ผม สำหรับพี่แล้วพี่ว่าการโดนกักนี่มันก็เป็นมันเป็นความ
ยังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ทางบ้านอาจจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่บังเอิญว่ามีเสียงทีมงานของเราจากข้างนอกตะโกนอีกสตูหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เขาอาจจะเชิญพี่โตไปลูกทุ่งต่อก็ได้
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ คือพี่กำลังจะพูดโอ้แต่จะพี่พูดประโยคโดนเลย
อ่ะ โอ้อ่ะหนึ่งสองสาม
การกักนะครับมันเป็นความอึดอัดที่มีความที่สุดความสุขที่สุดในโลกครับผม
โอ้
อื
ยตบมือ
ม ที่สุดณจุดนี้จริงๆอ่ะเออดูหล่อขึ้นมาเลยอ่ะ
เอาจริงๆ มันก็อุดดูอึดอัดไงครับจริงๆเพราะว่าการกักเนี่ยคือมันมีความสุขที่อย่างน้อยเขาก็สนใจเราถูก
ค่ะ
แปลว่าพี่โตก็จะ
ไหมครับ
อืม
ปล่อยให้เขากักอย่างนี้ไปตลอดอะค่ะ
มันก็ต้องมีทุกอย่างมันต้องมี limit
แปลว่าพี่โตรู้เลยเนี่ยโดนกักชัวร์ๆตอนเนี้ยใช่ไหม
อ๋อ
อะไรนะ เปล่าเลยแหม
นั่นน่ะ
อันนั้นนะ
อ่ะมาพูดถึง topic วันนี้มั้างดีกว่า
หนูว่าสงสารพี่โตวันนี้จริงๆเลย เอามาสำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษซึ่งพี่โตก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรา
อืม
ครับผม
ใช่จริง
วันที่สองสามสี่ห้าหก
ครับ
อืมเพราะฉะนั้น topic ของเราเลย
topic วันนี้เราถามเลยค่ะว่าถ้ามีคนอ่านใจพี่โตได้จะอ่านใจพี่โตได้ว่าอะไรวันนี้มันสองสามสี่ห้าหกไงมันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษนิดนึง
ค่ะ ตึกตึก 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 ใช่ ตอบเอาพิเศษพิเศษนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
ถ้ามีคนอ่านใจขอคิดได้ไหมอะ
ได
อะไรนะ
้
ถ้ามีคนอ่าน
ถ้ามีคนอ่านใจพี่โตได้อ่ะอ่านเลยค่ะถ้ามีคนอ่านใจพี่โตได้จะอ่านใจพี่โตได้ว่าอะไรอืม
ค่ะ
เขาตอบกันว่าอะไรบ้างอะ
ฮะไม่มียังไม่มีใครตอบเลย
ถามพี่โตก่อนเลย
เหรอ
คน
มี
จริง
แรกเลย
เอส เอ็ม เอสเอส มีใครส่งอะไรมาบ้างอะครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
เหรอครับ
อืม
ถ้ามีใครอ่านใจคุณได้อ่านใจ
อืม
ไม่รู้จริงอะ
ฮะ
เอ่อถ้า
อ่ะหนึ่งสองเดี๋ยวโทรเรียก daddy กลับมาจาก อเมริกาเนี่ยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวโทรเรียก daddy ก่อน
อ่า
ครับผมก็เอ่อถ้าอ่านใจอะไรได้ครับ
ค่ะ
ข้ามเถอะนะ
ติ๊ก ตอก
เดี๋ยวคิดไม่ออก
ติ๊กตอก ยกตัวอย่างเช่นให้อ้อนแฟนคลับก็ได้ให้อ้อนอ้อนแฟนคลับก็ได้แบบถ้าสมมติว่าแฟนคลับเนี่ยอ่านใจ
ต้องมันต้องมีเรื่องดิต้องมีเรื่องอะไรต้องมีเรื่องต้องมีเรื่อง นะครับ
เออ
พี่โตได้
ใช่แบบ
อยากจะให้อ่านใจว่าอะไร
เออพี่โตชอบกินอะไรก็ได้ส่งให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ลาบเป็ดนี้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วถ้าอ่านใจอะครับ
เออ
ก็ต้องเปลี่ยนเพลงอย่างนั้นพี่ก็ต้องร้องเพลงใหม่ดีวันนี้
เพลงอะไรคะ
ก็ต้องร้องเป็นอ่านใจของฉันนะ <laughs> ว่า
ว้า
ว้า ตึงตึง
หมดติ้ง
อ่า
ไม่เพลงใหม่นะ
อ่า เอาก็เปลี่ยนเนื้อไงปกติมันเป็นอ่าน
อ่านปาก
อ่าน
อ่านปาก
เอาลืมเนื้อตัว
ปาก
นี่ให้อ่านใจ
เอง
อ๋อ
โอเค
โอ้โหไม่ get ไม่ช่วยเลยเนี่ย
เออเออหนู get แล้วเอาอีกรอบได้ไหมอ่ะเอาเอาดอกไม้หล่นดิ
อุ้ยลนอุ้ย
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่พี่โตใหม่รีวายรีวายพัก action อ่ะ
เอา
สมมติว่าไม่ใช่สด
ใช่จริง
อ่ะห้าสี่สามสอง
ค่ะ
ถ้าให้อ่านนะครับก็ต้องอ่าน เป็นเพลงครับผมแต่เปลี่ยนจากใจไอ้ยเปลี่ยนจากปากเป็นใจครับต้องเป็นอ่านใจของฉันนะว่ารักเธอ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะ
อ่า
อ้าวนี่ไง
โอ้ยพี่โตบอกเหนื่อยจริงๆรายการนี้ไม่มาอีกแล้ว
คือถ้า ถ้ามีแอปสติ๊กเกอร์พี่จะเอามาแปะเลยหน้าตัวเองเมื่อกี้
ว่า
ที่เสียวเพราะอยากให้เธอยิ้ม
โอ้
คือ
ข้ามไปเลย
เอออย่านะติ๊กเกอร์เนี่ยแอปพลิเคชันออกวันแรกนี่ผู้ชายคนนี้เขาอัพขึ้นคนแรกเลยนะคะ
อืม
เวอร์
รวดเร็วทันใจ
เวอร์พี่อัพอัพวันที่สองใช่อืม
อ๋อเหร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 อ อ๋อโอเคโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วพี่โตค่ะฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงพี่โตบอกรอคำนี้มานานมากแล้ว
อืม
ครับผม
อยากจะไปนานแล้วอย่างเงี้ย
ครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่
ค่ะ
facebook dot com นะครับ slash โต Saksit T O R S A K S I T นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับทีมงานอ๋อ
โอ้โหเป๊ะมากเลยอ่ะ
อืมค่ะ
เขาทีมงานเขารู้ใจกันครับ
ค่ะ
โอ้ย
แล้วก็ Twitter กับ Instagram ก็ชื่อเดียวกันครับโต Saksit ครับ
ค่ะ นี่ก็เข้าไป
อืม
แน่
ได้เลยดาวน์โหลดแล้วคะ
ดาวน์โหลดสามารถดาวน์โหลดได้ครับที่ iTunes Store Thailand หรือว่าดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าครับ
นี
อืม
ดอกจัน่เก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
ค่ะให้โอกาสอ้อนแฟนคลับอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปโชว์สดๆให้เราดู
ใช่
เอาอะไรดีครับ
อ้อนเลยค่ะ
จัดเลยค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
ก็ ก็ อ่า คือเมื่อกี้พูดไปเยอะแล้วยังยังรู้สึกเขินๆอยู่เลยจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณชาวป๊อปมากๆที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้แล้วแล้วก็จะมีเพลงใหม่มีคอนเสิร์ตมีทัวร์ไปทั่วประเทศด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะได้เจอกันแน่นอนไม่ว่าคุณดูอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็ขอให้มีความสุขมากกับเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันแน่นอน
นี่
นี
เย้
่
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการกระพริบตาอย่างรวดเร็วของพี่โตในมิวสิกวิดีโอเพลงกล้ากันดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมโชว์สดๆจากพี่โตอย่างแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะพี่ติดศักดิ์โสโต Saksit ของเราค่ะจะได้โชว์พลังเสียงพระพุทธเจ้ากันแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยยังไงคะพี่แอม
มาเลยค่ะไปชมโชว์สดๆแล้วก็โชว์พิเศษจากพี่โต Saksit เวชสุภาพรค่ะ
เพลงนี้นะครับเพลงพิเศษมอบไปกับชาวป๊อป ที่ดูอยู่ทั่วประเทศนะครับ ทุกๆเช้าที่ตื่นมาทำเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบ สักที เธอมาช่วยเติมคำร้องลงไปในท่วงทำนอง จนเกิดเพลงนี้ ฟังเพลงรักมามากมายฟังใจความซึ้งเท่าไรไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ รักที่เหมือนไกลออกไป ก็แค่เอื้อมมือไปได้ รออยู่เสมอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ เข้าใจเมื่อได้รักเธอ เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ อยู่บ้านช่วยตบมือหน่อยครับ หนึ่ง one two three four ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ ทุกๆครั้งที่ตั้งคำถามจะตอบว่าดูดูกันไปก่อนจะดีไหม และทุกๆครั้งที่ฉันนั้นจะไปเธอก็กลับดีกับฉันซะจนมากมาย แต่พอฉันนั้นวนกลับมาแล้วเธอก็กลับทำให้ใจของฉันแทบจะสลาย เริ่มจากให้ความหวังจนจิตใจวุ่นวายแต่สุดท้าย เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ แต่พอฉันเริ่มคุยกับคนไหนเธอก็มาไกลเพื่อจะแสดงความเป็นเจ้าของ ทำเป็นใกล้ชิดเหมือนกับว่าเธอนั้นจองแต่สุดท้ายว่าไงเธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ ว้าว ตอนอยากจะเจอเธอก็เรียกหาแต่ตอนจะลาเธอไม่เคยจะบอกฉัน ปล่อยให้มีความหวังนั่งรอไปทุกวัน แต่สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแต่สุดท้าย ร้องด้วยกันหน่อยครับอ้าวเธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงว่ายังไง เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ และฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็ไม่ได้ทำไม่ได้ก็เป็นได้แค่เท่านี้
เรียกว่าหมุนเข้ามาแทบตกส้น
สุดอ่ะ จริงๆอ่ะ
มันมาก
สุดมากจริงอ่ะลีลาพี่โตนี่หืมเทพอ่ะ
แหม เขาอืม
โอ้ยชอบตรงฮัลโหลอ่ะโอ้
<clears throat> เอา
ย
มันก็ต้องหาท่าอะไรทำตอนนั้นใช่ไหม
โอเค
เออมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่อ่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นโชว์พิเศษนะคะ ที่มอบให้กับชาวป๊อปของเราเลยเนาะ
ใช่เลย
ค่ะอ่ะให้พี่โตค่ะ พูดถึงช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ
ครับ
ฝากเลยค่ะ
ครับผม ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับติดเข้าไปติดตามเข้าไปดูเพลงใหม่ๆนะครับหรือว่าข่าวสารว่าจะเดินทางไปเล่นที่ไหนบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่ facebook dot com slash โต Saksit นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่าง
นี่
แล้วก็ Twitter ชื่อเดียวกัน
ค่ะ
Instagram ก็ชื่อเดียวกันครับ
นี
อ่ืม
นะคะ แล้วก็
ครับ
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ
ตามนี้เลย
ได้เลย
ครับผม
ตามนี้เลยค่ะ
อย่างงั้นแล้วกดโทรออกไหมคะ
<laughs> อะไรครับกดกดโทรออกครับเออ
ต้องกดด้วยนะ
กดโทรออกด้วย
โทรเบอร์บ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ่อ อันนี้อันนี้เคลียร์กันเองนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
นะอ่ะสุดท้ายพี่โตเนี่ยอ้อนแฟนคลับหน่อยค่ะ
อ่ะ
จริงครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับตอนนี้กลับมาแล้วแล้วก็เตรียมความสุขมาในเสียงเพลงเนี่ยอย่างเต็มที่ในกับอัลบั้มนี้นะครับนี่เป็นแค่ซิงเกิลแรกเท่านั้นนะครับ
ได้เลย อืม
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลายซิงเกิลที่ที่จะตามมารวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่นะครับฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยรับรองว่าได้เจอกันทั้งปีแน่นอนเข้าไปติดตามผมให้ดีนะครับใน
ว้าว
Facebook ว่าจะเดินทางไปเล่นที่ไหนบ้าง
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดใดนะครับมีโอกาสอยากให้มาเจอกันอยากให้มาสนุกด้วยกันครับ
ค่ะ อืม
เราไว้เจอกันนะครับขอให้มีความสุขมากครับพระเจ้าอวยพรครับ
แน่นอน นี่
เน่
ขอท่อนหนึ่งอ่านใจของฉันนะ
มี
ยาก
มาหนึ่งสองสาม
เขาปิดเขาปิดเปียโนไปแล้ว
อ่ะอ่ะเปิดเปิดอยู่เปิด
มาดู
เอา
อยู่หนึ่งสองสาม
มันไม่เปิดอ่ะ
อ่านใจของฉันนะ ว่า
นี่
เออ สักท่อนสักท่อนอ่ะใครที่ชื่นชอบพี่โตนะ
โอ้ย โอ้ย
ก็ไปกดไลค์ที่แฟนเพจนะ หรือไป follow ได้นะคะใน
ครับผม
ได้เลยค่ะ
Instagram นั่นเอง
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะต้องขอบคุณมากเลยนะคะกับแขกรับเชิญพิเศษในวันพิเศษพิเศษ
อ่ะ
ครับผม
สองสามสี่ห้าหกแบบนี้กับพี่โต Saksit เวชสุภาพร
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โต
สวัสดีครับ ครับ
ตอนนี้ไปพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ต่อรับสายหน้าไมค์จ้า